จิ้งหรีดอายุ ยี่สิบเก้า วันนะคะ ก็ตัวโต เริ่มก้นป่องละ นี่ ก็จะเริ่มมีไข่ในท้องแล้วนะคะ เราก็จะมีหลอดน้ำให้ มีถาดอาหาร ให้กิน ข้างล่างแผงไข่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดพันธุ์ทองดำทองแดงค่ะ แต่บ่อนี้ก็จะมี จิ้งหรีดทองแดงเยอะกว่านะคะ ทองดำแทบไม่มีเลย เนี่ยตัวโตมาก พันธุ์นี้ก็จะตัวโตไข่แน่น มันก็จะมีบางตัวที่ยังไม่ออกปีกนะคะ นี่ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ออกปีกเกือบหมดแล้ว ส่วนข้างล่างก็ยังมีตัวสีขาวอยู่นะคะ ที่ยัง เพิ่งออกปีกเสร็จ นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้มีสี่บ่อ ใกล้จะออกขาย แล้ว